อันนี้เขาบอกขายดีมากเป็นข้าวพันธุ์ใหม่เขาเรียกว่าข้าวดำแร่แจ้ซ้อน
อืม
ข้าวดำน้ำแร่แจ้ซ้อนเออไหนไปดูหน่อย
อืม
ศูนย์การเรียนรู้บ้านแจ้ซ้อนหลวงค่ะ ลำปางนะเจ้า
ครับผม
มีคุณนพรัตน์รักไพศาลเป็นนายอำเภอค่ะกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรของราชภัฏลำปางพาไปดูเลยข้าวดำน้ำแร่แจ้ซ้อน
อืม
ลงขันนี่เกี่ยวข้าวให้ดูกัน
อืม
สีก็จะดำๆหน่อยปลูกไว้สามสิบไร่นะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยคุณจรัญสิทธิจูค่ะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นข้าวพันธุ์มะลิดำหนองคายหกสิบสอง
ครับ
หรือกขแปดสิบสามเนี่ยแหละมีสารต้านอนุมูลอิสระมีคุณค่าทางโภชนาการสูงส่งเสริมให้ปลูกในพื้นที่ค่ะเพราะว่าเป็นที่ต้องการตลาดราคายี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโล
อืม
เออที่ผ่านมาชาวนาสี่สิบคนปลูกบนพื้นที่ร้อยไร่
อืม
ใช้น้ำจากแม่น้ำมอนเลยนะ
ครับ
ต้นกำเนิดจากขุนเขาแม่มอนเห็นไหมต้องมีสตอรี่นิดนึง
อา
ถ้ามีเรื่องราวว่าเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยมันจะเริ่มมีมูลค่าละ
นี่ไงน้ำแร่เลยใช่ไหม?
น้ำแร่เลยแล้วไหลนะไม่ได้เอามาใช้ทันทีนะต้องไหลผ่านอุทยานแจ้ซ้อนก่อนมาละมาละมาละอ่ะแล้วก็กลั่นมาเป็นน้ำแร่นะ
อ๋อ อา
เออหล่อเลี้ยงต้นข้าวแบบออร์แกนิกแน่
อ้อ
วิถีธรรมชาติ
ครับผม
ก็เลยมีลักษณะตามแหล่งภูมิศาสตร์ไปปลูกที่อื่นจะไม่ได้แบบนี้เพราะที่นู่นไม่มีแจ้ซ้อนใช่ไหมเออ
อืม อืม ใช่ ๆ ๆ <chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิกค่ะก็คือปลอดสารพิษนั่นแหละ
ครับผม
หลังจากนี้จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวดำน้ำแร่แจ้ซ้อน
นี้
ให้เป็นอัตลักษณ์ของลำปางจ้า
สุดยอดไปเลย นี่จดทะเบียน จี ไอ ได้นะครับ
ใช
จะได้เพิ่มมูลค่าไปด้วยเลย
่
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
อืม
มีเฉพาะน้ำแร่แจ้ซ้อนเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม